สะบัดลูกสะบัดหลาน
เอาจุ่มเย็นกูโคกกูคนนะ
เอามายายเป็นอย่างเขา
เอวังโหนตุเอวังโหนตุจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีปีใหม่สังขารปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวัน ก็มารอดมาถึงเจ้าลูกหลานตั้งหลายก็มาฮะถึงทั้งทีบดีถึงปีก็มีผู้ผาราชามาสู่มากระวะผู้เป็นยายก็มันมีเวรมีกรรมต่อนนี้ไปไปนาจะไปกล้าไปขายลายหรอก แม่เจ้าตั้งหลายได้ข้ามตีตำในยามที่สูงป้ามาตะโดยกายะกำลังวจีกำลังอย่าได้มีวัฒนธรรมกรรมอันแก่นกลางอันตัดตกจะไปยังผ้าและในดิปานแม่เจ้าตั้งหลายจะไปกล้าไปขายลายหล่องท่องบ้านแอวเมืองวันตกวันออกขอกไทยหัวเหนียอยู่ยังบ้านยังจองหอเฮียน ก็โหจุ่มเนี่ยเย็นใจพยะอย่ามีตึงมารับมาตื่นมายืนมานั่งเป็นที่รักแก่คนและเทวะทั้งหลายแม่เจ้าจะกินก็อย่าฮือผ่านแม่เจ้าจะตานก็อย่าฮือเสียงฮือมีอยู่มันเงาเตียงแต่ดีหลีสปีติโย พิวะจันตุสปะโลโกวินาสันตุมาโวเตภวะตวนทรโยทุขีติคา โยโกภวะอภิวาทนาชินิสะนิจังวุธาปจานิโรจัตตาโลธรรมาวันติอายุวันโนสุขังพลัง ตุเปะทุกคนกูคนเออ อยู่เจริญเจริญกูคนและลูกกูกันหลาน คิดถึงกูคนอ่ะ คิดถึงทุกคน
สะบัดไม้สะบัดลูกสะบัดหลาน
เอาจุ่มเย็นกูโคกกูคนนะ